แม่นบ่อุ้ยแกงเขาเอิ้นซุปเปอร์แม่นบ่นี่แกงขี้เหล็กซุปเปอร์มวยไทยเห็นหน้าคนเห็นแต่แกงขี้เหล็กพอโอ้ย
ตู้เย็นแบบเครื่องใหม่กัน
เย็นไวบ่มันเย็นไวโพดบ่หนังมันแต่ไสนี่
น้ำตาลสูง
กินหอนๆหาเลย
หนังตาลสุมของแท้นะครับ ไม่เค็มไม่แข็ง ของชอบของครอบครัว
เปื่อยว่าเป็นขาหมู โอ้เนี่ยยังค่อยลื่นดี
โอเค โอเค แกงภาพยนตร์เหล็กนะครับ ใส่ภาพยนตร์ยังก่อนฮะ
ไปยังบ่ผมเนี่ย
ภาพยนตร์โคเนอะภาพยนตร์กระบือใส่อุจจาระเหล็ก มันต้องเป็นคอนเทนต์ไหม
เป็นดีหายไปหายมาเบิดก่อนไปมาไปหาเฮ็ดพออีกคอนเทนต์ไก่แล้วก็สอนยามมัน
เดี๋ยวกูซื้อกล่องกูซื้อกล่องใหม่กันไหมยังเด็ด
อยู่พอต้องพูบ่
กลายไปไข่แตก
ไประเบิดระบอกค่าแรงอยู่ล่างไหม
อืมยัง
ยังไรบันเด
บ่รู้จักอยู่ต้องใส่บริการเลี้ยงรัดหนี้สิน
หมกเบิดเด้
โอ้ยผมหีดเอาเบิดแล้วได้ผม
ไก่ยังไงเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกัน
ห่วย
ในกูเด่นอันนี้จบก่อนเนี่ย
ขันข้อน้ำบักนิ้วอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยว
ให้เวลาเจ็ดมือว่าซั่นโอนให้พันหนึ่งว่าซั่นเฮ็ดยังไงก็เฮ็ด
โอ้สุดยอดเลย
ยังไง
แกงใจอันนั้นเด้ยังวะ
ขาไก่บ่
จะหมอโอ้ย
ชะอมชะอมบ่เฮิรนฮะพระคานไหม
อยากใส่ถอดไข่หน้า
อืมสุดยอดเลยมันไปนำกันนี่ด้วยนี่เนาะ
อืม
พระคากับอันขี้เหล็กว่ะเป็นสมุนไพรได้เพิ่นคลายเครียดได้เพิ่นเนี่ยแก้ไขคลายเครียดลดความร้อนภายในร่างกายบักเปื่อยดีเว้ย มักยำๆหน่อยหนึ่งนะเว้ย
เปื่อยผลว่ะ
เป็นนี่นะยำอยู่นี่
หนังหวนเปื่อยผลว่ะ
อืมต้องเป็นหนังกล้วยเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งยังได้เปื่อยไปตุนหมอแรงนั้น
ต้มใส่เส้นคือสิแซ่บเว้ยเพิ่นแบบเปื่อยๆเฮ็ดเป็นซุปนะซุปเส้น
ขาหมู
อืมผมจำแก้วบี
หือแม่นบ่
เอาก็เด้อ
โอ้
ก่อย
สุดยอดครับเมนูบ้านๆเลยเลยนี่ไผบ่กินก็เสียดายนะ เพราะว่ากินเบิดแล้วนะ
โอ้โห